สวัสดีครับ วันนี้ผมจะให้ดูผลลัพธ์การทำ seo ของผมที่ทำให้กับเว็บไซต์คาสิโนหรือเว็บพนันนะครับ โดยมากคนจะคิดว่าการทำ seo สายเทา หรือทำให้กับธุรกิจแนวนี้จะยากมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปครับ สิ่งที่ทำให้มันยากจริงๆก็คือการแข่งขันที่สูงของธุรกิจแนวนี้ และแข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่ถ้าเรารู้วิธีการทำเชิงเทคนิคอย่างถูกวิธี เราจะรู้ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ผมเลยทดลองสร้างเว็บไซต์พนันหรือเว็บไซต์คาสิโนจำลองขึ้นมา เพื่อพิสูจน์ผลลัพธ์การทำ seo ในแบบของผม และนี่คือผลลัพธ์ที่ผมจะให้ดูครับ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ใหม่ และผมเพิ่งจะทำ seo ไปได้ไม่กี่เดือนเองครับ สังเกตได้จาก backlinks มีอยู่แค่ สามร้อยสี่ backlinks ทีนี้เราจะมาดูอันดับ keywords กันครับ นี่นะครับ position อันดับที่ สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ห้าสิบหก หกสิบแปด และยังมีอันดับอื่นๆอีกนะครับ ทีนี้เรามาลองวัดผลดูกัน นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับเว็บไซต์ผม เห็นไหมครับ ถ้าเรารู้วิธีการทำอย่างถูกวิธี มันไม่ได้ยากครับ ผมจะให้ดูอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็นเว็บไซต์ใหม่ที่ผมเพิ่งทำ seo ไปได้ไม่กี่เดือนเหมือนกันครับ สังเกตได้จากจำนวนของ backlinks มีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ backlinks เองนะครับ คนทำ seo บางคนจะเข้าใจผิดว่าการทำโดยใช้ backlinks เยอะๆนั้นจะเป็นผลดีนะครับ แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปครับ ผมจะให้ดูผลลัพธ์ครับ นี่นะครับ keyword เป็น keyword ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เล่นไพ่ออนไลน์ อันดับที่ สามสิบสี่ สมัครเว็บบอล เนี่ยนะครับ แล้วก็มีอันดับอื่นๆที่กำลังไต่ขึ้นมาครับ ทีนี้เราลองมา search ดูกันครับ นี่นะครับ เว็บไซต์ที่ผมทำ นี่นะครับ ส่วนตัวของผมเอง ผมเป็น Certified seo Specialist seo Auditor และ seo Analyst นะครับ ผมมีประสบการณ์ในการทำ seo สายเทามานาน ถ้าคุณมีเว็บไซต์คาสิโนหรือเว็บพนัน และคุณกำลังมองหาคนที่มีทักษะและประสบการณ์ในการทำ seo สายเทาจริงๆ ก็ติดต่อให้ผมดูแลได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้มี contact ของผมอยู่ครับ